การต่ออายุนะครับหลวงตาต่อได้จริงไหมครับ
ต่ออายุจริงๆนะสวดมนต์เนี่ยต่อได้จะเอากี่พันปีก็ได้ ถ้าไปทำพิธีต่อมันต่อไม่ได้หรอกลูก
อยู่ที่ว่าเราต่อมาทำอะไร
ต่ออายุจริงๆคือสวดมนต์นะทำให้จิตมันเบา
นะ
ทำให้จิตเป็นพรหม พอทำให้จิตเป็นพรหมแล้วก็ฝึกต่อไปเรื่อยทำมันนิ่ง นิ่งสลับกำหนด ทิศทางกำหนดธาตุได้
โอ้
จิตกำหนดได้ กำหนดมันได้เนี่ย สามารถจะนั่ง ได้เป็นวันสองวันสามวันนู่นนะ
ครับ
เพราะเวลานั่งทีเนี่ย มันสงบนะ
อืม
ระบบนิเวศและร่างกายทำงาน
ปกติน้อย
20%
ครับ
จาก 100% ถามว่าอายุยืนไหมเอา อนุรักษ์ไม่ให้มันอยู่นานๆไง นู่นมันจะต่อได้
อ๋อ
จะเอากี่หมื่นปีก็ได้
ครับ โอ้ถ้าพิจารณาจริงๆคนที่มา ปฏิบัติมาฝึกก็เหมือนต่ออายุตัวเองทุกวัน
หลวงพ่อท่านก็สอนอยู่แล้ว
ครับ
ฝึกกรรมฐานในที่ข้าสอนน่ะ แก่ช้าอยู่แล้วโรคน้อยอายุยืนแล้วก็ตายเร็ว
อืม ครับ เพราะเหมือนคนที่อยู่ภายนอกที่ยังอยู่ในสังคมที่ยังเจออารมณ์กระทบกระทั่งหงุดหงิดก็เหมือนว่าเขาก็ตัดทอนบั่นทอนชีวิตลมหายใจไปทุกวัน
แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่า ธาตุเรา ธาตุเราเนี่ย เราทำลายมันไง
เราทำลาย
จิตเราควบคุมมันอยู่เราไปทำร้ายมันคืออารมณ์ไม่ดีไปทำร้ายมัน แล้วมันจะอยู่ได้นานเหรอ
ครับ
มันอยู่ไม่ได้นาน
อืม
มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
ทำร้ายตัวเอง ครับ
อยู่ได้นานได้ไงไปทำร้ายมันทุกวันโกรธมั่งเกลียดมั่งหงุดหงิดมั่งเนี่ย มันก็อายุสั้นแหละ
ครับ
โรคกินอีกต่างหาก เดี๋ยวก็โรคเบาหวานโรคความดันโรคหัวใจโรคมะเร็ง อายุสั้นแน่นอน